สวัสดีครับ ครัว ลุงสุครับ ครับแล้ววันนี้เราจะมาทำเมนูไข่ดาวกันนะครับ ไข่ดาวไร้น้ำมันนะครับ แบบง่ายๆไวๆนะครับ ครับส่วนประกอบก็จะเป็นไข่นะครับฮอทดอกนะครับ ตามชอบนะครับ ครับเราก็จะเตรียม หม้อนะครับ ใส่น้ำลงไปนะครับ พอประมาณนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วก็เราจะนึ่งจานกับถ้วยน้ำที่เราใส่ไว้นะครับ นึ่งให้ร้อนให้เดือดก่อนครับ พอเดือดแล้วเราก็ถึงจะเอาไข่ใส่ลงไป แล้วเราก็จะจับเวลาได้พอดีนะครับ สามนาทีนาทีถึงห้านาทีนะครับ ตามชอบนะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไข่นะครับ ทีนี้เราก็จะนึ่งฮอทดอกนะครับ เราก็จะไม่ทอดเอานะครับ ห้านาทีเหมือนกันนะครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับ ฮอทดอกเราก็ใช้ได้แล้วนะครับ ใส่พริกไทยใส่ซอสลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไข่ดาว ไร้น้ำมันนะครับ ครัว ลุงสุนะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ